แจ้งแจ้งนะจ๊ะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ สัญญาณล่มนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตล่มนะคะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ YouTube ก็เล่นไม่ได้นะคะ Facebook ก็เล่นไม่ได้นะคะ สัญญาณเน็ตล่ม แล้วก็ไวรัสกิน วิรุสวิรุสลงเครื่องคอมพิวเตอร์ลงโทรศัพท์สามเครื่องโดนหมดเลยนะคะที่บ้าน ไม่รู้ว่าไปกดตัวไหนไปเล่นตัวไหน เมื่อวานนี้ น่าจะมีน้องชายจับโทรศัพท์เรา จับโทรศัพท์เราไปทำอะไรกดอะไรก็ไม่รู้น่ะ ไวไวรัสกินเลย ช่วงเย็นๆน่ะ กินข้าวด้วยกันก็มามาเอาโทรศัพท์มา แล้วก็ให้เขาหยิบ แล้ว Wi-Fi ก็ไวรัสกินเลยอ่ะ คือเราเล่นไม่ได้อ่ะ เล่นคอมพิวเตอร์ไม่ได้ หมุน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  YouTube หมุนอยู่แหละ มองไม่เห็นคนนะคะ มองไม่เห็นคนพูด แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงคนพูด แต่คอมเมนต์น่ะ มันจะเลื่อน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 ให้เราอ่านได้ เราจะไม่ได้ยินเสียงคนพูดเลย วันนี้สงกรานต์เราก็ไม่ได้ดูอะไรเลยเอ่อ YouTube ในในทีวีก็ใช้ไม่ได้นะคะ ในทีวี ทีวีเราก็ตะติด YouTube ดูหนัง YouTube ได้นะทีวีเรา ใช้ไม่ได้นะคะ เป็นหมดเลยทั้งบ้านเลย มันเกี่ยวกับอะไรไม่เข้าใจ ไวรัสกิน กินหมดเลยเหรอ ไวรัสมาจากตรงไหนอะมาจาก Wi-Fi เหรอ มาจากตรงไหนไม่เข้าใจ สัญญาณไม่มีสัญญาณ สัญญาณก็ล่ม ไวรัสก็กินอะไรเนี่ย ไม่ได้ดูข่าวลุงพลเลย ดูแต่หน้าปก แต่เปิดดูไม่ได้ หน้าปกของทุกคนดูได้หมดเลยหน้าปกพอกดปุ๊บก็หมุนหมุน <sighs> วันนี้ทำสาคูไส้หมูกินนะคะ จะดูไหมสามูสาคูไส้หมู สวัสดีนะจ๊ะ